มดแดง นี่เอาแท่ง
เย่เย่เย่
แท่งลงนี่ นี่แท่งลงนี่นี่มันหู้นี่นะ มึงเบิ่งหู้เนี่ยนี่ น่ะเห็นบ่
มดแดงอยู่ไหน
มันได้ไต่สาแล้วมันออกหมด เอานั่งไปนั่ง เอาลง
ปูสาดก่อนปูสาดก่อน เอานั่งลง เอานั่งลง ปูสาดดีๆ
ดีๆนะ มันจะหัวหงายหมานะ
โอเค มันนี่หันหน้ามา
เฮ้ เฮ้
โอเคหันหน้ามา หน้ามา หน้ามาเร็ว
มาแล่น เอ้าอันนี้ก็อันนี้ก็ประกอบกัน
เดี๋ยวมันโทรกันเด้อ เอาอันนี้ไหม อันนี้ก็ได้ไป อันนี้มาให้แม่
อันนี้ก็คนนี้ อันนี้ก็คนนี้ มืออ้ออ่างว่ามันคางว่าสันติ
ขางยังไม่เขียนอ้างแล้วนี่
โอ้มันต้นออกสันติ ออกตกใต้สันติ ออกสันติ อันนี้มันยังสัน
นี่ก็เขียนไว้อยู่ดิสัญลักษณ์
ออก ข้อกล้วยมันหยังข้อกล้วยมันหยัง
เนี่ย หรือว่ามันจะคู่กัน
ข้างสันติ
เออเส้นนั้นเส้นนั้นมันต้องคู่กันหรือเปล่า
นี่แม่นเจ้า
เดาเอา เดาเอานั่นเหรอ
หาแม่นเอาโลด หาแม่นเอาโลดนั่น
หันหน้าไปฝั่งนู้น
อันนี้มันอีหยังมันสันนี่นี่อันตุลุยน้ำบักลาน
หันหน้าฝั่งนี้หันหน้าฝั่งนี้มาเล่นทางนี้ หันหน้ามาฝั่งนี้ หันหน้ามาฝั่งนี้
ล่ะมันตุลุยไม่หยังมันตุลุย
มันคืออะไร เอา นี่เหมือนกันหรือยัง เหมือนกันไปนี่
ไม่ได้โอ้ย
หัวเราะทำไม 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 หัวเราะทำไม
เราก็ติ
หัวเราะแม่บ่ หัวเราะทำไม หัวเราะทำไม หัวเราะทำไม
โอ้ยเขาติ เฮ็ดบ่ถือก็ติ
ถือไปโน่นนั่นถือไป ถือไป
มีคนมาถือ
ถือไป ถือไปถือไป
บ่ถือ
ถือไปเนี่ย งามบ่ งามบ่ นี่ยังไงหนูจะอยู่ในกรงแล้วป่ะนี่จะได้อยู่ในกรงแล้วนะ จะได้อยู่ในกรงแล้วนะ จะได้อยู่ในกรงแล้วนะ เอาอันนี้ทำไมมีอันนี้ล่ะ มีเจาะรูเยอะจัง
กันนั่นดิภูมิกับจอลูกคือกันนั่น
เอา
เออ
ฝั่งนี้ไม่มีอ่ะ
มันมีกระจางมันใส่
อาชีพก็ได้เอานี่ออก ไม่มีรูไหม ไม่เห็นหูด้วยนี่
เอานี่หูใส่ไป
ไม่เห็นหูตัวนั้น
เอานี่หู
จ้าตัวนี้
นั่นน่ะมีหูใส่ตัวนี้หูคือกัน
ไม่เห็นแล้วข้าง เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียนตัว มวยหลังสิ มวยหลาย เดี๋ยวจะหงายหลังตุ่ม หลังต่ำ ตุ่มตุ่มตุ่ม นั่งลงซะก่อนนี่นั่งลงพี่มีหูเจ้าอันเล่าเรียนเนี่ยมีแต่แนวเรียนเนี่ยเอานั่งลงนั่งลงเนี่ย
เล่นพี่มาเล่นพี่
นั่งลง
ไปใส่สิไปใส่ เอาไปใส่พ่อใหญ่เอา
เราเรียนหลายคนหูโอ้ยจะเอาอย่างไรเนี่ยโอ้ย
เอาเสียข้างไหน
โอ้ยจะมาอยากเสียบมันตัวข่อยเนาะ
แม่อย่าไปอันนี้มันสิไปค่อมมันสิ
เดี๋ยวของมันออก
ให้มันเล่นก่อน
มันยังไงหมา ไปไปพูดทำไป
เออคนไปอยู่ข้างนั้นก็ อันนี้มันต้องเอา
นี่หูนะ มันก็อยากมาใบน้ำเฮาล่ะ
ยังพาเขา
เดี๋ยวนะมันกัดไปโดนมันเห็นแล้ว
ไม่อย่าไปเอา หามือมาก่อน
เจ้าสิยังมาเบิ่งน้ำข่อยเฮ็ดหยังโน่นนี่แม่
จับมัน อันนี้ อันนี้บ่มีติปะนี่
ช่วงนี้ก็บ่มีผู้เยอะกันข้าง เนี่ย เอามีหูสร้างมันต่อเอาใส่โลด
ใส่รถจ่อก็ได้ดอก
อันนี้นอนไล่ก็เอามาจ่อใส่ก็ได้ดอก
สวานเขามาจ่อก็ได้ดอก
เอาใส่ตาเดียวก็ว่า ที่เราของโลด เอาเจ้าอย่าเปิดหาของมันอยู่ทางนี้ ของนี่
ห่วงแล้วเนาะ
มึงเสียสายกับหมอนมานอน
จะใส่ได้บ่
สายกับหมอนมานอนได้ผลมึง
ทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งลูกหมดเลยอยู่นี่ เอาจับจับซะจับ
มันจะออกจากกัน
จับซะ
แต่ว่าน้ำมันกัดไว้จะโต
เอา
เอามาฆ่าโต
บ่ขันนี้มันกันแน่นเลยเด้ เอาบันไดเลื่อนขึ้นสู่สวรรค์ไป ไปเดินขึ้นเลย ขึ้นสู่สวรรค์ ชั้นดาวดึงส์
บ่ได้ดอกนั่นหรอก
มันจะกั้นแบบนี้นะโนรันเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เธอก็อยู่ในนั้นน่ะเห็นไหม คุณน่ะกวางเติบไว้ดินี่เกือบเต็มนี่ เป็นยังไง เธอจะอยู่ในนั้นนะเอาเธอยืนดูดิ ยืนจับเบิ้ง
โว้ยมันสิตกแล้วทุกคน
ยืนจับเบิ้งยืนจับเบิ้งเนี่ยแหละเธอจะอยู่ในนี้เออย่างมาจับ เออนั่นแหละเธอก็จะอยู่ในนั้นเลย จังไดเป็นจังได คือบ่ คือบ่คือบ่
คอกม้าตัวนี้ คอกม้าตัวนี้
โอเค
เอาน้ำมาปูมันก็ดีถึงอยู่ดอก
เออ พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
พอ แล้วขังหมาตัวนี้แล้วขังหมาจะห้องกิ๊กกิ๊กแล้วขังหมาจะห้องกิ๊กกิ๊ก
พอแล้ว
มาออกมาเลย มองไม่ได้
โอเคเอา bye bye เอา bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โนรัน bye bye โนรัน bye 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 bye
บ๊ายบายบ๊ายบาย เอานี่ห่วย เนี่ย หัวลูกกูเอากู อ่ะไป ถือว่าล่ะถือหัวลูกกูบ่เอากูลง
ถื อขาเพิ่น
ถือกูน่ะถือว่าโอ้โอ้โอ้
ยิ้มเฉย ถือขาเพิ่นว่าหันพวกลูกเนี่ย ใครอยู่อันนี้มันอันนั้นอยู่ คือบ่ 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 คือบ่
ถือไล่แล้ว
บ่เห็นหูไหม หันมาไว้ทางนี้ไหม
เอาทางนี้มันถือไล่ทางนั้นแม่มันเจ้าสิปิ้นไปหยัง
ได้จังไหน
หูมันตรงกันหรอไหม
ผู้ใด ไอ้พวกมันอยู่ไส
นี่ เขาพูดทางนั้น เห็นบ่ มันทำมันมีบ่น่ะ เห็นลองดู ไป มีสองมีหู อันนี้มีหูจังหัวน่ะ อันทั้งปีมีสองเด้อ
นี่บ่มี
นี่
เป็นจีเบื่อแล้วสิบัดนี้
มีหูเด้อ
เป็นอยากกินนมจีกินนมไหมคะ กินนมหรือเปล่า กินนมหรือเปล่า
สิไปเล่นหยังอยู่บ่ เดี๋ยวมึงตาวจ้องบอกกูถึงมึง
จับผม
โอ้ยมึงจับ
มันเนี่ยทาไปจะสร้างแท้ จะเอามือออกเอามือออก ไม่เห็นทาหลงง่อยไปจะสร้าง ไม่เห็นทาไปจะสร้างแท้ ทาหลงง่อยไปจะสร้างแท้ มันก็จอยหลาย ใส่ที่ไหน
มีหูเด้อ
อยู่ในกรง แบตนี่เมมกูสิเต็ม ไปกันน่ะ
เอาเด้อนั่งเด้อนั่งเด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อตึงตึงเด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อ
ตึงตึง
ตึงตึงเอาตึงตึงกันเด้อนั่งเด้อนั่งเด้อนั่งเด้อตึงตึงเออนั่งเด้อนั่งเด้อนั่งเด้อตึงตึง เออนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อตึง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  เอายืนขึ้น ตรง อย่าเฝ้าย้ำนั่นมันออกเมื่อเรียกมันยำแม่มึงหยัง หัวควนกูยัง อย่ายำไหม อย่ามันดึงขึ้นอ่ะ อย่าเฝ้ายำเด้อ เอายืนขึ้น อย่าเฝ้ายำยังวะ ยำแม่มึงหยัง อย่าเฝ้ายำยังวะอย่าเฝ้ายำเอา อุ้ย นั่นทำแม่งแดกอุ่นเป๊ะเลย